อาคารในไต้หวันที่เอียงไปด้านข้างจากแรงของแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ 25 ปีที่เห็นอยู่นี้ สามารถพังถล่มลงมาได้ทุกเมื่อ ส่วนนี้คือภาพนาทีระทึกภายในสตูดิโอโทรทัศน์ของไต้หวัน ขณะที่เกิดแผ่นดินไหว ไฟและจอทีวีต่างๆ สั่นไหวไปมา เจ้าหน้าที่กู้ภัยในไต้หวันยังคงเร่งช่วยเหลือผู้ที่ติดอยู่ใต้ซากปรักหักพัง ความช่วยเหลือยังคงอยู่ที่บริเวณเมืองหัวเหลียน ซึ่งฐานรากของสิ่งปลูกสร้าง สะพาน อุโมงค์ใต้ดินและถนนได้รับความเสียหายหนัก แม้ว่าไต้หวันจะเตรียมการรับมือกับเหตุแผ่นดินไหวอยู่แล้ว เนื่องจากตั้งอยู่ระหว่างแผ่นเปลือกโลกยูเรเชีย และแผ่นเปลือกโลกฟิลิปปินส์ ซึ่งมักเกิดเหตุแผ่นดินไหวอยู่บ่อยครั้ง แต่สำหรับแผ่นดินไหวครั้งล่าสุดนี้ เจ้าหน้าที่มอนิเตอร์แผ่นดินไหวของไต้หวันไม่คาดคิดว่าแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นจะรุนแรงขนาดนี้ และไม่ได้ประกาศแจ้งเตือนเหตุแผ่นดินไหว เหตุการณ์ในครั้งนี้ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 9 คน และบาดเจ็บอีกกว่า 1,000 คน มีผู้ที่ติดอยู่ใต้ซากปรักหักพังกว่า 100 คน สูญหายอีกอย่างน้อย 52 คน